โอกาสครับพระอาจารย์นะ
อ่า
เอ่อปฏิญาติโยมก็ถามมานิดนึงคือเขาถามว่าคนกำลังจมน้ำตายเนี่ยจะวางจิตยังไงผมก็บอกว่าเอ๊ะคนจะวางเอ่อก็คงลำบากมั้งเพราะว่าคนจะจมน้ำตายเนี่ย เอ่อเหมือนกับเราแค่โกรธโมโหเนี่ยครับจิตมันก็ไม่อยู่กับกายแล้วใช่ไหมฮะ
อืม
อันนี้เอ่อเอ่อผมก็บอกว่าคงถ้าเกิดคนนั้นจะทำได้ก็หมายถึงเขาต้องปฏิบัติมาเยอะแล้วก็ฝึกกับอยู่กับกายกายคยาสติหรืออานาปานสตินะฮะ เออก็เลยผมก็เลยตอบญาติโยมคนนั้นไปเขาบอกว่าถ้าไงช่วยถามพระอาจารย์เพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งว่าจะวางคนกำลังจมน้ำตายเนี่ยจะทำยังไง ผมก็เลยอธิบายไม่ถูกบอกว่าฝากถามพระอาจารย์นิดนึง
ตอนนี้ในโลกกำลังมีคนจมน้ำตายต้องหลายที่
ฮะ
ตอนหน้าหรือตรงไหนอ่ะ คำถามมันไม่บริบูรณ์
อืม
ให้อาตมาเดาเองว่าต่อหน้าต่อตานี่อาตมาก็สร้างเองและจินตนาการเองโยมบอกคนจมน้ำตายในโลกนี้คนจมน้ำตายเยอะแยะไปหมด ใช่ไหมคนถูกรถชนวันนี้ณวินาทีนี้กี่คนนะประเทศโน้นประเทศนี้ เอาในกรุงเทพในประเทศไทยกัน วันหนึ่งเป็นร้อยๆ ทุกวินาทีมันมีคนตายตลอดจะทำจิตยังไงสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม
อืม
นะ
ครับผมก็บอกไปกัน
เออคนตายมีทุกวันน่ะ
อืม
มีเยอะแยะเป็นร้อยๆอ่ะโยม
อืม
ใช่ไหมอืม
ครับโอเคฮะขอบคุณแล้วคำถามต่อไปนะฮะก็คือเอ่อตอนที่พระพุทธเจ้าเทศน์เมื่อกี้พระอาจารย์บอกว่าจะมีเทวดามาฟังธรรมใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วโอเคถ้าเกิดวันเนี้ยในในยุคปัจจุบันเนี่ยพระอาจารย์เทศน์เนี่ยเทวดาก็มานั่งฟังธรรมได้ด้วยสิฮะ
แล้วแต่นะ เออ
ใช่ไหมฮะ
ก็ไปนั่งคิดเอาเอง
อืม <laughs> แล้วก็ขอข้อถามต่อไป พระอรหันต์หกสิบรูปตอนที่ออกเทศนาในยุคพุทธกาลเนี่ยเป็นช่วงเวลาไหนฮะในของของสี่สิบห้าปี
เออ เออ ช่วงเวลาไหนเหรอ
ฮะ
ช่วงเวลาต้องไปไล่ไทม์ไลน์เอาก็ ดูสิผู้เจ้ามาปุ๊บเนี่ยเท่าไหร่ ใช่ไหมเทศให้ใครบ้างแล้วก็ไล่ไปใช่ไหมเออไปปัญจวัคคีย์ไปใครต่อใครไล่มาจนกระทั่ง มีได้หกสิบใช่ไหมอืม
แล้วก็คำถามต่อไปนะฮะ เอ่อคือถ้าเกิดอย่างอย่างเมื่อวานที่คุยกันว่าโอเคถ้าเกิด พระเอ่อคนที่หมายถึงว่าไปเอาคำที่ไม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 ่เออหมายถึงว่าอย่างพระอรหันต์เนี่ยที่เอาที่เอาที่ไปแต่งคำใหม่เนี่ยอย่างเงี้ย โทษฐานเขามีผิดตรงไหนเนี่ย
พระอรหันต์น่ะเหรอ
ฮะ ถ้าในคือในยุคปัจจุบันบางทีก็จะมีบริหารอรหันต์บางรูปซึ่งก็เพราะเพราะว่าเพราะว่าความที่ไม่ความที่ไม่เข้าใจพุทธวจนะก็อาจจะมีคำแต่งใหม่ขึ้นไปตรงนั้น
พระอรหันต์บางรูปในปัจจุบันเราเอาอะไรมาเป็นเครื่องวัดนะ
ถามว่า
เอ่อหนึ่งเราก็ไปประเมินวัดสอบเขาหรือก็ฟังตามๆกันมาว่าท่านเป็นอรหันต์ ใช่ไหม ซึ่งพระเจ้าไม่ให้ประเมินวัดสอบบุคคล ก็ผิดตั้งแต่ ยกคำถามตั้งคำถามนะใช่ไหม
แล้วแล้ว โอเคงั้นไม่เป็นไรคำถามต่อไปก็เพราะนั้นก็มีเป็นไปได้ไหมเพราะบอรหันต์บางองค์ซึ่งไม่รู้ในเรื่องพุทธอาจโอเคคืออาจจะเป็นเอ่อเอ่อก็อาจจะเป็นเอ่อเรื่องของตรัสรู้อาจจะบรรลุแล้วเนี่ยแต่อาจจะไม่รู้พุทธวจนะก็เลยเป็นบัญญัติคำใหม่ขึ้นมา
พระพุทธเจ้าบอกว่า ใน อริยบุคคลเนี่ยรู้อริยสัจสี่ เมื่อถูกถามปัญหาในอภิธรรมอภินัยก็นั่งนิ่งตอบไม่ได้ นะ อ่าแล้วก็อาโลหะปรินาหาเนี่ยก็ มีบ้างหรือไม่มีบ้างก็แล้วแต่ ก็ไล่ไปทีละพวกอย่างเงี้ย นั้นท่านก็ ก็นิ่งท่านก็ไม่ตอบนะอันนี้คือลักษณะ ที่พระเจ้าบอก แต่ไม่มีใครไม่มีที่พระเจ้าตรัสเลยว่าก็ปรุงแต่งไปสิ พูดไปอะไรอย่างนี้ นะแต่พระสาวกเนี่ยจะแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด จนกระทั่งถึงพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงเนี่ยอันนี้คือ นิยามศัพท์ของคำว่าสุขตาวินโย ใช่ไหมนั่นคือเขาก็จะแสดงคำพระศาสดา ตัวเองเป็นพระอรหันต์มาด้วยบทธรรมใดล่ะ ก็จะเอาบทธรรมนั้นน่ะไปแสดงใช่ไหม หรือถ้าตัวเองแตกฉานบทธรรมที่มากกว่านั้นก็เอาบทธรรมที่มากกว่านั้นที่ทรงจำผ่านมาเนี่ยไปแสดง ใช่ไหม
ในในในเดรัจฉานวิชาต่อคำถามต่อไปนั้นในในเดรัจฉานวิชาบอกว่าห้ามเอ่อให้พระให้ภิกขุเนี่ยฉันมื้อเช้ามื้อเดียวนี่เกิดถ้าเกิดภิกขุปัจจุบันที่ฉันมื้อมื้อกลางวัน จะ ยังไงฮะมีความผิดหรือยังไงฮะ
ท่านท่านไม่ได้ ท่านไม่ได้ ระบุ ในสัมปันนศีลาท่านบอกภิกขุในธรรมวินัยนี้ฉันเพียงวันละหนึ่งหน วันละ หนึ่งครั้งไม่ได้บอกเช้ากลางวันเย็นนะ ในกลางวัน
นมัสการครับ
อืม
ผมเคยอ่านเจอพระพุทธองค์กล่าวว่าเธอจะฉันแม้สิบหนแต่ยังไม่เกินราตรีก็นับว่าหนึ่งหนครับ
อืมไม่มีอันนี้แต่งใหม่อีกแล้วเนี่ย
แต่งใหม่เหรอครับ
เออ
เพราะมีภิกษุเข้าไปถามพระพุทธเจ้า
ไม่มีไม่มีไม่มี เพราะอย่างเงี้ยผิดเลย เพราะภิกขุเนี่ยฉันอาสนะ นะ
ต้องลุกต้องต้องห้ามลุกเลย
ในปาฏิโมกข์เนี่ยมีเลย
นมัสการครับ
เอ่อบอกภิกขุฉันเสร็จห้ามเสียแล้วเคี้ยวก็ดีฉันก็ดีซึ่งของเคี้ยวก็ดีของฉันก็ดีไม่ใช่เด่นเป็นปาจิตตี อ่า ลุกไม่ได้ลุกจากอาสนะพัวหยุดฉันฉันไม่ได้ฉันต่อไม่ได้ นะ
นมัสการครับเมื่อเมื่อกี้เนี่ยเรื่องนิพพานยังต่ออีกนิดนึงนะครับเรื่องอริยมรรคแปด
เปลี่ยนเรื่องอีกแล้วไปไหลไปเรื่อยเลย
เพราะว่านิพพานมีสองชนิดชนิดที่มีขันธ์แล้วก็ชนิดที่ต้องทิ้งขันธ์ ชนิดที่มีขันธ์ก็คือ
อ่าอันนี้แต่งใหม่แล้วนะเนี่ยนะ
สอุปาทิเสสนิพพาน
นั่นแหละไม่ใช่นิยามอย่างนี้คนละอย่าง
ส่วน นิพพานที่หลังจากที่กายแตกไปแล้วเนี่ยพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดคืออนุปาทิเสสนิพพานคือปรินิพพาน
เนี่ยผิดมาตั้งแต่ ผิดมาตั้งแต่พูดเนี่ย
แต่งใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่
ครับสาธุครับ
ใช่ ไม่ไม่ใช่ถ้าถ้าฟังเนี่ยนะมันจะต้องมี มีพยัญชนะที่เหมือนกับได้ฟังบ้างอะแต่นี่พยัญชนะที่มาเนี่ยมันคนละเรื่องทั้งนั้นเลยเนี่ยมันหลายอย่างใช่ไหม ก็แสดงว่ายังอาจจะเสพครบน้อย หรือว่า เอ่อควรจะเสพครบให้มากกว่านี้หรือว่ายังไม่ได้ทิ้งของเก่าอย่างนี้ไง แล้วก็พัฒนาตนเองขึ้นไปอีกนิดนึงเนาะ
ขอขอขอโอกาสพระอาจารย์
ครับพระอาจารย์ครับ
เออเออถ้าเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เมื่อกี้ผมฟังยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ก็คือ
อ่า
ภิกขุที่ฉันมื้อกลางวันเนี่ย
อ่า
มีผลมีผลเสียยังไงฮะ
ฉันกลางวันผลเสียยังไงอะไร
ฮะก็ก็คือ ทุกวันเนี่ยพระเออทุกวัดก็คือมื้อเช้าแล้วก็ฉันก่อนเป็นอีกมื้อเป็นเป็นสองมื้อ
คือคือผู้เจ้าให้ฉันครั้งเดียวไง
ฮะ
วันละหนึ่งหน
ฮะ
แม้นี้เป็นศีลเธอประการหนึ่ง นั่นแหละ
ตอนนี้พอเขาถ้าเกิดเขาฉันสองมื้อความหมายคือ
ใช่ ก็ไม่ตรงกับที่ผู้เจ้าทรงอนุญาต
แล้วมีความผิดไหมฮะ
มีความผิดไหมปาจิตตี นะ
แต่เขาไม่แต่เขา
ในในปาฏิโมกข์เนี่ยโยมไปดูในอริยวินัยมีมีล็อกไว้ห้าข้อ ในห้าข้อเนี่ยขยับไม่ได้ ไม่ผิดข้อนี้จะไปผิดข้อนี้ไม่ผิดข้อนี้จะไปผิดข้อนี้ไม่ผิดข้อนี้จะไปผิดข้อนี้มันมีล็อกอยู่ห้าข้อ นะ
แต่ก็เป็นความเข้าใจของพระสงฆ์ทั่วประเทศว่าเขามื้อมื้อมื้อเออฉันก่อนเพลเป็นอีกมื้อหนึ่งก็เขาก็ไม่เข้าใจ
อืมก็อย่าไป อย่าไปพูดว่าเป็นความเข้าใจของเขา เขาอาจจะเข้าใจถูกก็ได้นะแต่เรามาดูว่าพระพุทธเจ้าว่าอย่างไรส่วนใครจะเห็นอย่างไรก็เรื่องของเขาใช่ไหมอ่าเขาจะเข้าใจอย่างไร
ขอบคุณมาก
อ่า
ปฏิบัติอย่างไรนั่นก็เรื่องของเขา แต่พระเจ้า ให้ภิกขุฉันแค่ไหน สัมปันนศีลา สิบสองพระสูตร ตรัสไปเลยว่าภิกขุในธรรมวินัยนี้ฉันอาหารเพียงวันละหนึ่งหนพูดต้องสิบสองเที่ยวอ่ะ ใช่ไหม พูดอีกหนึ่งเที่ยวพระสูตรที่สิบสามตถาคตก็ฉันวันละหนึ่งหน นะในฤดูกิโกปมัสสูตร เรื่องของพระอุทายี <coughs> ก็บอกไว้อีก เดิมฉันสามรอบ เย็นเช้ากลางวัน อุทายีก็บอก พระผู้มีพระภาคประชุมสงฆ์ครั้งที่หนึ่งงดมื้อกลางวัน เหลือฉันเย็นกับเช้า พระผู้มีพระภาคประชุมสงฆ์ครั้งที่สองสั่งงดมื้อเย็น เหลือเช้าทีเดียวอย่างเงี้ย แต่นี่อุทายีบอกนะว่าเช้าทีเดียวแต่บัญญัติพระศาสดาในกลางวัน นะกลางวันกลางคืนเนี่ยวัดกันที่ดวงอาทิตย์ขึ้นถึงดวงอาทิตย์ตก งดฉันในราตรี นะวิกาลเนี่ยหมายถึง หลังจากลุกจากอาสนะฉันแล้วเนี่ยนะ หลังจากลุกจากอาสนะฉันแล้วเนี่ยฉันต่อไม่ได้ <coughs> ถ้าฉันต่อจะถูกปรับอาบัติปาจิตตีเว้นอาหารที่เป็นเดน แต่ถ้าใครถือทุตวาทะ ที่เรียกว่าธุดงค์เนี่ยบาลีใช้ทุตวาทะเนี่ย ถือธุดงค์เนี่ย ข้อฉันอาสนะเดียวลุกขึ้นจากที่นั่งแล้วไม่ฉันอีกเนี่ย อาหารเป็นเดนก็ฉันไม่ได้ต่างกันตรงนี้นิดหนึ่งนะแต่ถ้าโดยศีลแล้วเนี่ย ยังฉันได้ถ้าอาหารนั้นเป็นเดนเดนคือที่เหลือจากภิกขุ ที่ป่วยฉันเหลือหรือภิกขุปกติที่ฉันเหลือเนี่ย นะเราภิกขุรูปนั้นเนี่ยมาฉันต่อได้อีกรอบที่สอง